สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ ปีใหม่สุมนรัตน์เผยภาพล่าสุดหลังป๋าต๊อบปลงผมบวชชีที่หุบเขาโพธิสัตว์ ดาราสาวปีใหม่สุมนรัตน์เผยภาพล่าสุดหลังป๋าต๊อบปลงผมบวชชีครั้งที่ 2ละทางโลกมุ่งปฏิบัติธรรมที่หุบเขาโพธิสัตว์ หลังจากที่ป๋าต๊อบ ปฏิญญา ควรตระกูลได้ปลงผมบวชชีครั้งที่ 2 เพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อและแม่ชีศันสนีย์ชี้ทางสว่างให้ เมื่อวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่หุบเขาโพธิสัตว์ เสถียรธรรมสถาน 2 จังหวัดเพชรบุรี ตามที่เสนอข่าวไปแล้ว โดยล่าสุดวันที่ 29 ตุลาคม ดาราสาวปีใหม่สุมนรัตน์แฟนสาวได้โพสต์ภาพอัปเดตหลังแม่ชีต๊อบได้บวชชีเป็นเวลา 2 สัปดาห์แล้ว โดยมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด พร้อมแปะข้อความว่า ปล่อยให้เป็น เพื่อให้รู้ว่าเย็นเป็นอย่างไร เครดิตแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด ขอขอบคุณภาพอินสตาแกรมปีใหม่ 28 และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ